สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะครับ เราจะมาในรายวิชาภาษาไทย นะครับ เปิดไปยังหน้าที่ สิบหก ต่อจาก คลิปเมื่อวานนี้นะครับ ให้นักเรียนนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปยังหน้าที่ สิบหก หน้าที่ สิบหก ชวน คิดอ่านเขียนเรียนร้องเล่นนะครับ ไปยังข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่หนึ่ง ข้อที่หนึ่งนะครับ อ่านพร้อมกันกับคุณครูเลยนะครับ มาร้องเพลง เล่นกันไหม อ่า เล่นกันไหม เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ มาร้องเพลงเล่นกันไหม เพลงกุ๊กกุ๊กไก่ ใคร จะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ ใคร จะเป็นลูกไก่ ใครจะเป็นลูกไก่ ลุกขึ้นมา ร้องเร็วไว ลุกขึ้น มาร้องเร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่า เร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่าเร็วไว ข้อที่หนึ่งนี้เปรียบเสมือนว่า ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ ใครจะเป็นลูกไก่ ถ้าใครจะเป็นอ่าให้ลุกขึ้นมาร้องเร็วไว ลุกขึ้นมาทำท่าเร็วไว มีทั้งร้องและมีทั้งเล่น เปรียบเสมือนว่าเพลงแม่ไก่ ใครจะเป็นแม่ไก่ให้ลุกขึ้นอ่าให้ลุกขึ้น ใครจะเป็นลูกไก่ก็ขอให้ลุกขึ้น และทำท่าร้องนะครับทำท่าร้อง ลูกไก่จะร้องยังไงครับ เจี๊ยบเจี๊ยบ ถ้าเป็นแม่ไก่ กุ๊กกุ๊ก อ่า เดี๋ยวคุณครูจะพาทำท่าประกอบ โดยให้นักเรียนทำท่า ต่อมาข้อสอง ดูรูปภาพก่อนนะครับ ข้อสองดูรูปภาพไปพร้อมกัน ข้อสอง มาร้องเล่นแม่งูเอ๋ย เพลงร้องเล่น มาร้องเล่นแม่งูเอ๋ยจากเพลงร้องเล่น ใครเคยร้องเพลงแม่งูเอ๋ยบ้าง อ่าใครเคยเล่นบ้าง ใครเคยเล่นใครเคยเล่นยกมือขึ้นอ่าใครเคยเล่นยกมือขึ้น ถ้านักเรียนเคยร้องเล่น นักเรียนของคุณครูกี้ อาจจะร้องได้ทุกๆคนนะครับอ่าแม่เหมือนที่เราไปดูให้นักเรียนย้อนกลับไปดูหน้าที่สิบห้าอ่า ที่คุณครูผ่านคลิปคลิปผ่านมาที่แล้ว เขาเหมือนว่าแม่งูเอ๋ยกินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อทรายย้ายไปย้ายมา อ่า กินน้ำบ่อโศกโยกไปโยกมาเหมือนนักเรียนที่เคยร้องเล่นตลอดนะครับ <coughs> ต่อมาข้อสามนะครับข้อสาม ลุกขึ้นมาแล้วโยกย้ายกัน ร้องและทำท่าให้พร้อมกัน ลุกขึ้นมาแล้วโยกย้ายกัน ร้องและทำท่าให้พร้อมกันอ่าข้อสามจะเป็นเพลงอะไร ข้อสามเป็นเพลงอะไรครับอ่าถ้าข้อสามเราดูรูปภาพไป กำกับด้วยนะครับ <coughs> คุณครูกี้ขอนั่ง แล้วทำท่าไปพร้อมกัน เพลงโยกย้ายอ่าคุณครูกี้จะขอโยกย้ายไปทางนี้อ่าถ้าพร้อมแล้ว เพลงโยกย้าย อ่าโยกย้ายเพลงโยกย้ายโยกย้ายซ้ายซ้ายขวา ซ้ายซ้ายขวา โยกย้ายมา ซ้ายขวาซ้ายขวา ขออีกรอบ ร้องเพลงฮะเพลงโยกย้าย โยกย้ายซ้ายซ้ายขวา โยกย้าย มา ซ้ายขวาซ้ายขวา อีกรอบครับอีกรอบ เพลงโยกย้ายโยกย้ายซ้ายซ้ายขวา โยกย้ายมา ซ้ายขวาซ้ายขวา อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำท่าประกอบนะครับต่อมาเปิดไปยังหน้าที่สิบแปดนะครับเปิดไปยังหน้าที่สิบแปด อ่า หน้าที่สิบแปดจะเกี่ยวกับการดูภาพแล้วอ่านออกเสียงประโยค ประโยคนะครับที่คุณครูจะทบทวนอีกครั้ง ประโยคก็คือคำจากคำคำเดียวที่มีความหมายที่สมบูรณ์มากขึ้น คำคำเดียวสามารถทำให้มีความหมายที่ ยาวมากขึ้นอย่างเช่นนะครับเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยอย่างเช่นไก่ ไก่เราเรียนรู้แค่ว่าเป็นแม่เป็นแม่ไก่หรือพ่อไก่ก็ได้ที่เราเรียนรู้จักแต่ทำยังไงให้ประโยคคำว่าไก่จะสมบูรณ์และเป็นประโยคที่มากขึ้นอ่ะเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยนะครับอย่างเช่นไก่คุ้ยเขี่ยดินไก่คุ้ยเขี่ยดินเห็นไหมครับไก่นะครับเวลาจะหาอาหารนะครับไก่เวลาจะหาอาหารเขาจะหาอาหารในการคุ้ยเขี่ยนะครับพาลูกศรในการดำรงชีวิตนะครับแม่ไก่เห็นไหมครับแม่ไก่ไก่นี้จะมีหลากหลายชนิดที่นักเรียนเห็นนะครับต่อมานะครับต่อมา <coughs> ต่อมามีรูปคุณพ่อ <coughs> คุณพ่อและกับคุณพ่อแล้วก็มีลูกเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายทำอะไรอ่ะทำอะไรกันเราไปอ่านพร้อมกันคนขุดพรวนดินคนขุดพรวนดินทั้งขุดทั้งพรวนดินขุดในการขุดเหมือนการเราที่จะทำแปลงแปลงผักในการปลูกผักปลูกดอกไม้จะต้องมีการขุดและก็พรวนเพื่อจะทำให้หน้าดินนั้นสามารถในการเพาะปลูกเพาะชำได้นะครับต่อมาต่อมาจะมีรูปภาพนะครับรูปภาพทั้งสามรูปภาพหนึ่งจะมีรูปภาพในการขุดนะครับขุดขุดในการทำแปลงในการขุดในการทำแปลงต่อมาอีกรูปหนึ่งก็คือคนทำความสะอาดนะครับอีกรูปภาพถัดมาก็คือชาวนาชาวนาในการทำนาทำนาจะได้ข้าวได้ผลผลิตที่อย่างมหาศาลในการกว่าจะได้ข้าวมาจะต้องมีการกระทำอะไรหลายๆอย่างอ่ะเรามาอ่านดูตัวหนังสือสีดำพร้อมกันคนสัตว์ทำมาหากินคนสัตว์ทำมาหากินอ้าวสีเขียวเขาบอกว่ายังไงครับลองทำท่าคุยคุยคุยเขี่ยก็คือเหมือนเหมือนการค้น <coughs> เหมือนการค้นหาถ้าภาษาภาษาโดยภาพรวมของเราแล้วก็คือการค้นหาแต่ภาษาสัตว์คือการคุยเขี่ย ภูอาขุดคือการขุดขุดหน้าดินขึ้น พรวนก็คือจากเป็นก้อน ก้อนดิน ให้เป็นที่ เป็นหน้าดินที่สวยงามก็คือการพรวนอ่าการพรวนดินนะครับ นี่คือโดยภาพรวมที่นักเรียนเห็นบนหน้าจอที่คุณครูสอนอ่ะต่อมาหน้าที่สิบเก้า หน้าสุดท้าย หน้าสุดท้ายจะเกี่ยวกับ ลายมือฮ่า ลายมือ ลูกๆนักเรียนของคุณครูที่ ฝึกนะครับ ฝึกวันละนิดฝึกฝึกฝึกวันละนิดนะครับฝึกวันละนิดทบทวนในการฝึกคัดลายมือ จะเป็นคนที่ลายมือสวยที่สุดถ้านักเรียนหมั่นฝึกหมั่นฝึกหมั่นทบทวนนะครับ <coughs> อย่า นักเรียนของคุณครูนี้อย่า บอกว่าตัวเองทำไม่ได้ นักเรียนจะต้องฝึกจะต้องมีการสู้ ถ้าเราไม่สู้เราก็ทำไม่ได้ แล้วเราก็จะบอกตัวเองว่าทำไม่ได้ แต่ถ้าตัวเองบอกว่าทำได้ เราก็จะต้องหมั่นฝึกหมั่นฝึกฝน หมั่นในการคัดหมั่นในการอ่าน ภาษาไทยหลักๆโดยภาพรวมก็คือมีแค่ อ่าน เขียน อ่าอ่านเขียนอ่านเขียนและฝึกสะกดไปพร้อมกันนะครับ ข้อห้าเขาบอกว่าลายมือไม่สวยคนทัก ลายมือไม่สวยคนทัก โยเย่ยิ่งนักยุ่งเหมือนไก่เคีย โยเย่ยิ่งนัก ยุ่งเหมือนไก่เคีย บอกได้ไหม ลายมือเหมือนไก่เคีย บอกได้ไหมลายมือใดเหมือนไก่เคีย เขาบอกว่าโยเย่ โยเย่นักบอกได้ไหมลายมือไหน เหมือนไก่เคีย <coughs> อ้าวเรามาดูว่า <coughs> ลายมือตัวไหนนะครับเหมือนไก่เคีย ลายมือตัวไหนที่สวยงาม <coughs> บอกได้ไหมครับอ่ะให้นักเรียนดูตัดสินใจดูนะครับ ให้นักเรียนฝึกตัดสินใจดูว่าลายมือไหนสวยงาม ลายมือตัวไหนเหมือนไก่เขี่ย อ่า ลองดูสิครับ อ้าว กุ๊กกุ๊กไก่ ตัวนี้สวยไหม มันตัวแรก อ่า บรรทัดแรก คำแรกนะครับ บรรทัดคำแรก ต่อมา อีกตัวหนึ่ง กุ๊กกุ๊กไก่ สวยไหมครับ สวยไหม ต่อมา ตัวที่เขาคัดอย่างสวย ตัวแรก บรรทัดต่อไป บรรทัดแรก อ่า บรรทัดต่อไปนะครับ ตัวแรก ประโยคตัวแรก แม่งูเอ๋ย แต่ถ้าเรามาเขียนก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่นะครับคือการที่คุณครูอยากจะให้นักเรียนฝึกคัดลายมือ เราอ่านได้แล้วนะครับ เราอ่านได้แล้ว เราสะกดได้แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือการเขียน เขียน ถ้าเราเขียนได้ แต่ถ้าเราคัดไม่ได้ ก็ไม่มีความหมายนะครับ เราจะต้องมาควบคู่กันคือ อ่านได้ สะกดได้ เขียนได้ คัดลายมือสวยได้ หลักๆประเด็นนี้ในรายวิชาภาษาไทยนี้ มันไม่มีอะไรมากนะครับ นักเรียน ขอให้นักเรียนของคุณครู สู้ๆ ในการเรียนรู้ในรายวิชาภาษาไทยนะครับ ท้ายที่สุดนี้คุณครูก็อยากจะฝากให้นักเรียนนะครับ ฝึกคัด ฝึกเขียน ฝึกทบทวนนะครับ รายวิชาภาษาไทย ในรายวิชาภาษาไทยนี้ก็หมดเวลานะครับ หมดเวลาในการทบทวน หมดเวลาในการของในรายวิชาภาษาไทยแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ ทบทวน ฝึกบ่อยๆ เดี๋ยวคุณครูก็จะมีงาน แต่ฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำในชั่วโมงนี้นะครับ วันนี้ขอขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ